ก็แต่ว่าชุดผู้หญิงสวยกว่านะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับสำหรับร้านค้าโมโคร้านนี้คุณผู้ชมครับก็
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาชมเป็นร้านค้าโมโคชมครับร้านค้าโมโคมากันอีกแล้วชมครับเราก็จะมารีวิวร้านค้าโมโคกันชมโอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าเอ้ยมันไม่ใช่ร้านค้าโมโคชมเป็นตลาดมืดนะครับไปดูดีกว่าเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ชมนี่เห็นเปล่ารูปรถเข็นชมขึ้นมาเลขเจ็ดชมครับก็เข้าไปดูตรงนี้เลยชมโอเคไปดูคลิปกันเลย อ่ะกดเข้าไปชม นี่ผู้ชมครับลุ้นรับสิทธิ์ผู้ชมครับจะได้ ถูกๆไหมผู้ชมไม่แน่ใจเลยคือแบบ โอ้โหเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผู้ชมครับถือว่าถูกอยู่นะ ก็กดเข้าร้านเลยผู้ชมครับ เจ็บคอ ก็นี่นะครับผู้ชมครับก็ ลด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมที่ผมได้ผู้ชมครับของส่วนใหญ่ในร้านก็จะลดราคาลง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมมีชุดมีอะไรด้วยผู้ชม ถ้ามีหมดแล้วโอ้โห อาหารหมาเหลือแค่สามเพชรนะผู้ชมครับแล้วก็บัตรสร้างห้องเหลือแค่ยี่สิบเอ็ดเพชรเท่านั้นนะผู้ชม แล้วก็มีปืนนะผู้ชมเหลือกล่องละเจ็ดเพชรนะผู้ชม เอ เค กล่องละสิบสองเพชรนะผู้ชมครับก็คือส่วนตรงนี้นะครับนี่น่าจะเป็นชุดผู้ชายปะชุดผู้หญิงนะผู้ชมโอ้โหยังสวยนะผู้ชม สวยอยู่นะชุดนี้นะผู้ชมครับนี่คือชุดผู้หญิงนะผู้ชมครับก็ สำหรับชุดผู้หญิงนี้ผู้ชมถ้าเกิดอยากได้ผู้ชมครับเพียงแค่ต้องใช้เพชรให้ถึงสามร้อยเพชรก่อนผู้ชมถึงจะสามารถซื้อชุดนี้ได้เลยค่ะสามร้อยสิบสี่เพชรผู้ชมครับบัตรเปลี่ยนชื่ออยู่ที่เก้าสิบสี่เพชรเท่านั้น <coughs> ก็คือเหมือนกับว่าใช้เพชร สามร้อยแล้วก็ซื้ออีกสามร้อยก็ประมาณหกร้อยสิบสี่เพชรผู้ชมได้ชุดแน่นอนผู้ชมก็จะมีของมีตั๋วปืนตั๋ว diamond ตั๋ว อีโวผู้ชมขายด้วยผู้ชมสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยไม่อยากได้ชุดอะไรแล้วอยากได้ชุดนั้นอย่างเดียวก็ซื้อเป็นพวกตั๋วพวกนี้เก็บไว้ก็ได้ผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากได้ชุดผู้หญิงผู้ชมเราอยากได้ชุดผู้ชายก็คือ ถ้าเราไม่ใช้เพชรหน้านี้ผู้ชมเรากดสลับหน้ามันจะเสียสิบเพชรผู้ชม แต่ผมว่า <coughs> แทนที่เราจะยอมเสียสิบเพชรผู้ชมครับเรา ซื้อของสักอย่างในหน้านี้ดีกว่าผู้ชม เพราะไหนๆก็เสียเพชรอยู่แล้วผู้ชมเนี่ย อันนี้เสียเจ็ดเพชรก็สลับหน้าได้เหมือนกันผู้ชมไม่ต้องเสียค่าว่าค่าสลับหน้าสิบเพชรผู้ชมครับนี่พอมาหน้านี้ก็คือจะเป็นชุดผู้ชายผู้ชม ผมว่าชุดผู้หญิงดูสวยกว่าชุดผู้ชายนะนี่คือชุดผู้ชายผู้ชมก็คือเหมือนมีดวงไฟสีเขียวขึ้นนะผู้ชม ชุดนี้นะผู้ชมครับก็ เหมือนกันนะผู้ชมเพียงแค่ใช้เพชรนะผู้ชมซื้อของในร้านนี้แต่นี้ใช้แค่สองร้อยเพชรนะผู้ชม ถูกกว่าชุดผู้หญิงนะใช้เพชรหน้านี้ผู้ชมไม่ครบสองร้อยเพชรแล้วก็จะซื้อชุดนี้ได้ในราคาสามร้อยสิบสี่เพชรผู้ชมก็คือง่ายๆว่าใช้แค่ห้าร้อยสิบสี่เพชรผู้ชมก็ได้ชุดแล้วผู้ชมครับก็ ค่อนข้างจะถูกคุณผู้ชมสำหรับชุดผู้ชายถูกกว่าชุดผู้หญิงเยอะเลยคุณผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่า ไทยเพชรสามร้อยเพชรมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจตรงนี้คุณผู้ชมมันมีแต่แบบ พวกตั๋วโบตัวปืนมากกว่าคุณผู้ชมที่น่าสนใจเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าอะไรใกล้จะมาบ้างคุณผู้ชม ระหว่างตู้ diamond ตู้ปืนกับตู้ยูอันนี้ diamond อยู่เจ็ดวันปืนอยู่เจ็ดวัน อีโวนี่อยู่สามสิบวันยาวๆเลยคุณผู้ชม เราต้องดูว่าเราจะซื้ออะไรดีคุณผู้ชม ก็ ซื้อเป็นทางด้านของตัวปืนไปแล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะปืนอื่นผมมีหมดแล้วอะ ผมซื้อตัวปืนเก็บไว้ดีกว่าคุณผู้ชม แม็กร้อยยี่สิบคุณผู้ชมนี่ผมต้องใช้อะไรสองร้อยเพชรคุณผู้ชมก็อย่าซื้ออีกอย่างหนึ่ง เอาตัวอีโวไว้ดีกว่าตัวอีโวเนี่ยแพงปกติมันแพงมากแล้วมันหาซื้อยากคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับครบสองร้อยเพชรแล้วคุณผู้ชมทีนี้ผมสามารถซื้อชุดนี้ได้ในราคาสามร้อยสิบสี่เพชรคุณผู้ชมก็จะได้ชุดไปเลยคุณผู้ชมก็ เป็นอะไรที่แบบว่า คุ้มคุณผู้ชมครับจริงๆคุ้มมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่เห็นหน้าชุดตรงนี้เลย คือทำไมไม่ขึ้นมันบั๊กหรือยังไงคุณผู้ชมมันไม่ขึ้นหน้าชุดเฉยๆเลยคุณผู้ชม โคตรบั๊กครับคุณผู้ชมครับคือ เป็นกิจกรรมที่บั๊กมากอะไรอย่างเงี้ย กดผิด อ่า กิจกรรมบั๊กไปหน่อยคุณผู้ชมครับก็ นี่คุณผู้ชมก็กิจกรรมนี้อยู่ทั้งหมดเจ็ดวันคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่ กิจกรรมอยู่เจ็ดวันคุณผู้ชมผสมส่วนลดได้แล้วเราก็มาซื้อตรงนี้คุณผู้ชมตอนนี้ก็คือผมสามารถซื้อชุดได้ราคาสามร้อย สิบสี่เพชรคุณผู้ชมก็ซื้อไปเลยนะจัดปะ อือหือสุดยอดไปเลยคุณผู้ชม นี่ได้มาแล้วคุณผู้ชมเป็นชุดผู้ชายคุณผู้ชมครับก็แต่ว่าชุดผู้หญิงสวยกว่านะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับสำหรับร้านค้าโมโคร้านนี้คุณผู้ชมครับก็ จัดไปคุณผู้ชมได้ชุดใหม่มาหนึ่งชุดคุณผู้ชมครับนี่ แล้วเราก็จะไปดูกันคุณผู้ชมว่าชุดมันสวยไหมนะครับ เอาค้าง ค้างเฉย ค้างมากคุณผู้ชม ภาคนี้ BlueStacks เป็นอะไรไม่รู้คุณผู้ชมเวลากดแล้วค่อนข้างค้างคุณผู้ชมนี่ครับ ทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมว่าเหมือน ไปทางแขกนิดนึงคุณผู้ชมมันเหมือนหมวกของชาวมุสลิมนะคุณผู้ชมก็คือจริงๆแล้วหมวกอ่ะเหมือนหมวกของชาวมุสลิมคุณผู้ชมเพราะว่าชาวมุสลิมก็จะใส่หมวกแบบนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดใครมีเพื่อนแบบว่าเป็นชาวมุสลิมคุณผู้ชมพอดีว่าตอนเด็กพี่เคยเรียนอยู่นี่คุณผู้ชมครับโรงเรียนที่ว่าใกล้กับสุเหร่าคุณผู้ชมครับแล้วก็เพื่อนพี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิมคุณผู้ชมครับเขาก็จะมีหมวกแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชายนะเขาจะมีหมวกเนี้ยใส่คุณผู้ชม ก็เลยคล้ายๆคุณผู้ชมส่วนนี้ผ้าปิดปากมันมีซิปคุณผู้ชมครับ เหมือนก๊อปมาจากเรื่องนะเนี่ยมหาเวทผนึกมารเลยคุณผู้ชมโอเคเราใส่ยกชุดไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับนี่ มันดูเหมือนคนอินเดียคุณผู้ชมเหมือนอิงมาจากอินเดียนิดนึงคุณผู้ชมเพราะหมวกพวกชุดพวกอะไรเงี้ย เหมือนอิงมาจากชาวอินเดียคุณผู้ชมน่าจะเป็นเพราะว่าหนัง หนังอินเดียเรื่องใหม่กำลังดังด้วยคุณผู้ชมเขาเลยว่าเอา แปลว่าจุดเด่นของทางนั้นมาทำเป็นชุดหรือเปล่าคุณผู้ชมน่าจะใช่นะเพราะว่าช่วงนี้หนังอินเดียกำลังดังคุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยเห็น โฆษณากันอยู่คุณผู้ชมครับก็ ค่อนข้างน่าดูคุณผู้ชมรอ รอมีพากย์ไทยอยู่คุณผู้ชมครับ คือแบบรอ Netflix เอามาพากย์ไทยกันคุณผู้ชมแล้วค่อยดูคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีพากย์ไทยผมขี้เกียจอ่านซับครับผมก็เลยแบบเออรอก่อนเดี๋ยว Netflix ก็คงเอามาพากย์อะไรอย่างงี้ เพราะเป็นหนังดังคุณผู้ชมนี่ แต่ไม่มีอะไรเท่เท่าหัวกระต่ายแล้วคุณผู้ชมเป็นไงอย่างเท่คุณผู้ชม บอกเลยว่าชุดนี้เท่จริงๆคุณผู้ชมแล้วก็อีกสำคัญเลยคุณผู้ชมอีกกิจกรรมหนึ่ง พลาดไม่ได้คุณผู้ชมก็คือตรงนี้ ล็อกอินคุณผู้ชมวันที่ห้าคุณผู้ชมก็คือวันนี้คุณผู้ชมเอ้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชม ล็อกอินวันนี้คุณผู้ชมเพื่อรับกระเป๋าคุณผู้ชมนี่เห็นเปล่า ก็คือวันนี้เป็นวันที่ล็อกอินคุณผู้ชมรับกระเป๋าฟรีคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า ไม่ได้เข้าเกมคุณผู้ชมเข้าเกมวันนี้คุณผู้ชมแล้วเข้ามาล็อกอินด้วยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะผมล็อกอินไปแล้วเมื่อเช้าเข้ามาล็อกอินรับด้วยคุณผู้ชมแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดข้ามวันนี้ไปจะไม่ได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ใครที่อยากได้เนี่ยอยากได้กระเป๋าฟรีคุณผู้ชมแค่ล็อกอินเข้ามารับก็ได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าลืมคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับกิจกรรมสายฟรีกิจกรรมดีๆอย่างนี้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดจริงสายฟรีเรามีกิจกรรมดีๆเยอะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดคุณผู้ชมกิจกรรมดีๆของสายฟรีคุณผู้ชมก็มาแนะนำกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ทุกคนจะลืมคุณผู้ชมครับสำหรับสายฟรีคุณผู้ชมก็ ผมก็เอากิจกรรมดีๆมาแนะนำกันคุณผู้ชม แล้วก็ นอกจากล็อกอินแล้วมันมีอะไรอีกมั้ย นึกก่อนคุณผู้ชม อ่ะ เหมือนการแลกไอเทมคุณผู้ชมตรงนี้จะเปิดยังเปิดแล้วคุณผู้ชมโอเคนี่ครับตรงนี้ก็เปิดแล้วคุณผู้ชมครับตอนแรกผม เมื่อเช้าผมเข้าแล้วมันยังไม่เปิดคุณผู้ชมผมแลกกันตรงหน้าไปแล้วผมแลกเป็นหน้ากากคุณผู้ชมกับ ผมแลกในส่วนของหน้ากากกับระเบิดไปแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ก็คือว่าฝั่งนี้เปิดแล้วก็เดี๋ยวจะมาแลกชุดคุณผู้ชมแล้วก็ ตอนนี้ฝั่งนี้เปิดให้แลกคุณผู้ชมก็จะมีชุดผู้หญิงคุณผู้ชม อ่ะฮะ ชุดสวยมากคุณผู้ชมนี้คือเสื้อคุณผู้ชมแล้วก็กางเกงนะครับ อย่างสวยคุณผู้ชมใช้แค่โทเค็นแรกคุณผู้ชมก็คือว่าสามารถเก็บโทเค็นตามมันไปเลยทรงผมคุณผู้ชมทรงผมสวยมากผมว่าผมแลกทรงผมมาดีกว่า หลักๆตอนแรกผมเล็งเสื้ออยู่คุณผู้ชมแต่ว่าผมเอาทรงผมก่อนละกันเพราะว่าทรงผมอ่ะ มันค่อนข้างสวยดีคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปเก็บโทเค็นใหม่มาแลกเสื้อคุณผู้ชมครับเนี่ย เสื้อใช้สามสิบโทเค็นผมเก็บโทเค็นเพิ่มนี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมสายฟรีนะครับที่อยู่ในหน้านี้คุณผู้ชมก็คือว่าตอนนี้เขาเอาโทเค็นมาแลกเลยนะคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบห้าใช่เหรอ เดี๋ยวขอดู วันที่ยี่สิบห้าจริงเหรอ ยี่สิบห้าเดือนห้านี่วันที่เอ็ดโอ้กิจกรรมจะไปวันที่ยี่สิบห้าแล้วคุณผู้ชม ถือว่ากิจกรรมไปเร็วคุณผู้ชมก็นั่นแหละอย่าลืมเข้ามาเล่นคุณผู้ชมก็คือตรงนี้เอาโทเค็นมาเล่นตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมแล้วก็รับรางวัลคุณผู้ชมเราจะได้โทเค็นอ้อยังไม่รับตรงนี้ อืม อือหือได้โทเค็นเพิ่มคุณผู้ชม กดรับไม่ได้นี่ต้อง บูย่าทั้งหมดคุณผู้ชมแล้วก็ไอ้นี่ ได้โทเค็นเพิ่มคุณผู้ชมมียี่สิบหกละขาดนิดเดียวอยู่ผมก็ได้โทเค็นอีกสี่อันแล้วจะไปแลกชุดได้คุณผู้ชมครับก็นะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์และคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบาย